ข่าว อ่ะได้รับข่าวดีนะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้สาววีโอก็ได้รับข่าวดีกับเพื่อนนะคะ ได้รับข่าวดีจากเพื่อนก็คือเพื่อนเขาเอาอ่าผลิตภัณฑ์ของ อี วี โอ ของเรานี่แหละของสาววีโอเนาะของสาววีโอนะคะ ไปนำเสนอให้กับมินิมาร์ทแล้วก็อะไรนะ ห้างสรรพสินค้านะคะที่ประเทศลาวนะคะ ก็ผ่านเรียบร้อยทุกคนดีใจมากนะคะ ดีใจมากก็ผ่านเรียบร้อยก็คือฉลุยเลย แล้วที่เหลือก็คือจะต้องอ่าเอาสินค้าเนี้ยส่งไปให้แต่ละสาขานะคะ ก็คือช่วงจากเนี้ยสาววีโอก็จะยุ่งแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือโอกาสนะคะทุกคนนี่คือโอกาสที่อ่าทุกคนน่ะสามารถที่จะเอาโอกาสเนี้ยไปสานต่อนะคะนะคะสาวไทยบ้านนะคะ ไปตามสาววีโอนะคะทุกคนนะคะ ช่องสีฟ้านะคะ ที่คลิกคำว่า E V O M A D R I D เห็นไหมคะ ตรงโปรไฟล์นะคะนะคะ อันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะคะ นี่นะคะ สีฟ้านะคะ E V O M A D R I D นะคะ อันนี้นะคะสีฟ้านะคะ ทุกคนไปไป search หาและอย่าลืมนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ ให้อะไรนะให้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 คอมเมนต์หรือว่าอะไรใต้คลิป แล้วก็บอกว่ามามาจากบ้าน YouTube นะคะ จะมีอะไรนะ ของขวัญของขวัญให้ทุกคนช่วงปีใหม่นะคะ น้องมีเฮงสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องมีเฮงพักเที่ยงกินข้าวทำงานต่อ <laughs> ใช่ใช่ใช่พักเที่ยงกินข้าวแล้วก็ทำงานเลยสาววีโอยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ ทุกคนนะอ่ะ เพราะว่ากินข้าวเช้าก็ลงไลฟ์ของอะไรนะ ลงไลฟ์ปุ๊บนะคะแปดโมงเก้าโมงก็ไปบ้านอ่าไปบ้านของคุณเตือนใจใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยทีเนี้ย <laughs> ไปเรื่อยๆเลยรู้บอกว่าได้ยินแต่พี่เสียบอลบอกว่า ไปแล้วลืมขึ้นห้องตัวเอง สงสัยจะเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคน <laughs> สงสัยจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะคะ ก็แบบว่าไปเรื่อยๆเลยไปแบบจะออกจากบ้านนู้นไปบ้านนี้ <laughs> น้องมีเฮงบอกว่าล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 าอ่าแม่จ๋าแม่จ๋าใช่ไหม <laughs> นี่นะคะ น้องเอ่อพี่วิจารณ์ลืมลืมลืมสวัสดีพี่วิจารณ์ค่ะ ลืมเลยนะเห็นไหมทุกคนขอโทษขออภัยเด้อหากหากตรงไหนมันข้ามๆไปพี่วิจารณ์บอกว่า คุณวีโอสวัสดีนะคะ สวัสดีสวัสดีพี่วิจารณ์นะคะ แม่ถาก็บอกสู้สู้สู้ อ่าน้องเนียนไทยบ้านก็บอกสาวนุชสาวนุชนะคะ ไม่รู้นะคะ อาจจะแบบใส่นามสกุลหรือใส่ตำแหน่งผิดนะอย่าว่ากันนะทุกคนนะคะอ้าวนะคะ วันนี้ก็ประมาณนั้น วันนี้จะบอกว่านะมีผลไม้ มาฝากเพื่อนๆนะคะอืม ผลไม้อะไรเอ่ยใครรู้ใครรู้จักนี่ผลไม้อะไรเอ่ยนะคะ ผลมีผลไม้มาฝากนะคะนอกจากเราจะมีอะไรนะ เราจะมีของขวัญปีใหม่ให้แล้วนะคะพี่เสียวรบอกว่าสวัสดีน้องมีเฮงนะคะเราจะมีผลไม้ให้แล้วนะเราก็จะมีอ่าเราจะมีของขวัญปีใหม่ให้แล้วนะเราก็จะมีผลไม้มาฝากเพื่อนๆนี่นะคะมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะไทยบ้านเลี้ยงเป็ด Channel สาววีโอขนมหนึ่งห่อค่ะบ้านหลักใช่ไหมอืม ยังว่านะคะขอบคุณขอบคุณอ่าไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ อ่านะคะโอ้ผู้ติดตามเขาตั้งเยอะแน่นะคะตั้งสามพันกว่านะคะมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ที่มาเป็นเพื่อนกันที่รู้จักกันเนาะนะคะ อ่านะคะวันนี้นะคะทุกคนมีอะไรเอ่ยผลไม้มานะคะแต่ผลไม้นี้เป็นผลไม้ ผลไม้ที่แบบอ่าเดี๋ยวเอาให้ดูนะเป็นผลไม้แบบไหนอ่าอยากพูดบอกน้องมีเฮงบอก bye bye โอเคโอเคน้องมีเฮงทานข้าว <laughs> เข้าใจอุตส่าห์มากด love กดกด love กดรักให้ขอบคุณขอบคุณนะคะอ่านะคะพี่เสียวาสวัสดีน้องแนนนะคะ คุณไทยบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาววีโอเอาประแจให้ประแจให้อีก พี่เสียวานเอาประแจบอ อ่านะคะพี่ชายคนหนึ่งนะคะพี่เสียวอนก็หนูไปหาเห็นพี่เสียวอนไลฟ์ใช่ไหมอ่าทุกคนนะนะคะ วันนี้นะคะมีอะไรมานำเสนอนะคะพี่เสียบอลบอกกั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 ก อ่ามีอะไรมานำเสนอนำเสนอเห็นไหมเห็นไหม